เออเออ
นี่แกเข้ามาทำอะไรเนี่ยฮะ
เออ ขอโทษค่ะ ฉันเอาเอกสารข้อมูลที่จะเสนอลูกค้ามาให้ค่ะ
เสร็จธุระของแกแล้วแกก็ออกไปสิ ยายเป็ด
ค่ะ
เดี๋ยวก่อน รู้อะไรไหม ว่าตอนเนี้ย คนทั้งออฟฟิศ เขากลัวแกไปหมดละ อย่างแกเนี่ย น่าสงสารเหมือนกันเนาะ ที่เกิดมา ไม่ได้สวยเหมือนฉัน <laughs> อย่างแกเนี่ย มีดีก็แค่ present งานเท่านั้นแหละ เดีย เขาก็เลยหลอกใช้แกไง
อัน พอได้แล้ว ออน ผมขอโทษนะ
พี่เดีย พี่ไปขอโทษมันทำไม ไล่มันออกไปจากบริษัทเลยนะ
อะไรนะ นี่อันพูดอะไรของอันเนี่ย
ทำไม ก็ฉันไม่ชอบอะ
แต่ออนเขาเป็นพนักงานที่ดีที่สุดของผม ผมไม่มีทางไล่เขาออกหรอก
ถ้าอย่างนั้นพี่ก็ต้องเลือก ว่าระหว่างมันกับฉัน ใครที่จะเป็นคนไป
อัน แต่อาทิตย์หน้าออนเขามี present ให้กับลูกค้าผมแล้วนะ นี่อันต้องการอะไรเนี่ย
ถ้าให้ยีออนไป present งาน มีหวัง ลูกค้าเนี่ยอาจจะตกใจหน้าของมันก็ได้นะ <laughs>
อัน นี่คุณพูดบ้าอะไรของคุณเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันว่าบางทีคุณอันน่าจะนำเสนอได้ดีกว่าฉันค่ะ
ไปไหน
เพื่อนๆชอบล้อฉันว่าแกเป็ดขี้เหร่มาตั้งแต่เด็ก ฉันก็ชินกับคำพวกนั้นแล้ว ที่ฉันร้องไห้ก็เพราะว่าฉันตกหลุมรักเขา ฉันชื่อออน นี่คือเรื่องราวความรักของฉัน
อ้าวออน ลูกเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย เดินมาไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเลย อ้าวแล้วนี่ยังทำไมยังไม่ไปทำงานอีกมันจะเที่ยงแล้วไม่ใช่เหรอลูก
หนูโดนไล่ออกแล้วค่ะแม่
ฮะ อะทำไมอะ
ก็เพราะว่าหนูไม่สวยค่ะแม่ แฟนเจ้านายหนูเขาไม่ชอบ เขาก็เลย
ลูกเอ้ย ลูกสาวของแม่เนี่ยสวยที่สุดแล้วล่ะ สวยเหมือนแม่เลย ใช่ไหม
ก็อาจจะสวยสำหรับแม่แหละ แต่สำหรับคนอื่นมันไม่ใช่นี่
ก็ลูกสาวของแม่สวยจริงๆนี่นา
พอเถอะแม่ แม่ก็พูดแบบนี้ตลอดเลย
ออนเอ้ย แม่จะบอกให้นะลูก ความสวยของคนเราเนี่ยมันดูแค่รูปลักษณ์ภายนอกไม่ได้หรอกนะ มันต้องดูกันที่ ตรงนี้ด้วย
ที่นมเหรอคะ
อืมไม่ใช่สิลูก แม่จะบอกให้นะ ความสวยเนี่ยมันไม่ใช่หนทางเดียวที่จะทำให้เรามีความสุขหรอกนะลูกนะ
เดี๋ยวหนูไปดูเองค่ะแม่ เออ คุณ มาที่นี่ได้ไงคะ หรือว่า คุณเข้ามาข้างในก่อนไหมคะ
เออ ที่ผมมาวันนี้ ผมอยากจะมาขอโทษคุณอะ คือว่า เรื่องเมื่อวานผมไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเลยนะ แล้วก็ คุณอะ ไม่ได้ถูกไล่ออกนะออน
อ๋อ ขอบคุณนะคะ แต่ว่าฉัน ไม่อยากกลับไปทำงานที่นั่นแล้วค่ะ
เออ ออน คุณกลับไปทำงานเถอะนะ คือ ผมทำงานไม่ได้จริงๆ ถ้าผมไม่มีคุณอะ
อะไรนะคะ
ออน คุณเป็นคนที่ present งานเก่งมากเลยนะ แล้วก็ ฉลาดมากๆอีกด้วย คุณกลับไปทำงานกับผมเถอะนะ นะคุณ
ออนเขาจะไม่กลับไป
แม่
ทำไมล่ะครับ
ถ้าคุณอยากให้เยออนกลับไปจริงๆนะเนี่ย คุณก็ต้องเพิ่มเงินเดือน แล้วก็เลื่อนตำแหน่งให้เยออนด้วย
แม่ อ๋อ คือแม่ฉันล้อเล่นค่ะ
แม่พูดจริง ไม่ล้อเล่นซะหน่อย
ได้สิครับ ไม่มีปัญหาครับ
และจะเพิ่มให้เยออนเท่าไหร่ล่ะ
แม่
ออน ผมต้องการคุณจริงๆนะ
ก็ได้ค่ะ ฉันกลับไปก็ได้ค่ะ ถ้าคุณต้องการฉันจริงๆ
ออน คุณพูดจริงเหรอออน
ค่ะ เออคุณกลับไปก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันก็ไปทำงานแล้วค่ะ
เออ แต่ว่า งานที่เราจะเตรียม present ลูกค้า มันยังไม่เสร็จเลยนี่ คือ ผมขออยู่ช่วยคุณทำที่นี่ได้ไหม
อ๋อ งั้น ทำที่บ้านฉันก็ได้ค่ะ เอองั้นเราเข้าบ้านเลยเนาะ
เอ้ย งั้นเดี๋ยว ผมไปเอาเอกสารในรถก่อนนะ
ค่ะ อาจจะเป็นเพราะขนมที่ทำให้เราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น หรือบางทีมันอาจจะเป็นครั้งแรกที่เราได้อยู่ด้วยกันนอกเวลางาน ดูเหมือนว่าเดีย จะดูฉันแตกต่างออกไปจากคนอื่น และเราก็เริ่มสนิทกันมากขึ้น ฉันรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่รู้สึกว่าฉันตกหลุมรักเขามากขึ้นทุกวัน
เสร็จสักที มีคุณอยู่ข้างๆนี่มันดีจังเลยเนาะ
ออนสัญญานะคะว่าออนจะตั้งใจช่วยคุณเดียให้ดีที่สุดค่ะ
งั้น ผมกลับก่อนนะ
ค่ะ
เออ จริงๆแล้ว คุณเรียกผมว่าเดียเฉยๆก็ได้นะ
แต่ว่าฉันกลัวว่า
คุณไม่ต้องกลัวหรอก ยังไงงานที่เราจะไป present เนี่ยก็ผ่านแน่นอน
ฉันไม่ได้กลัวเรื่องนั้นหรอกค่ะ ฉันกลัวว่าแฟนของคุณเขาจะทำให้ฉันขายหน้าต่อหน้าคนอื่นอีก
เออ ออน
เขาคงจะบอกว่าฉันคือยายเป็ดขี้เหร่ต่อหน้าทุกคน
ออน คุณไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นหรอกนะ คุณไม่ได้เป็นแบบนั้นสักหน่อย จริงๆแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่สวยแล้วก็น่ารักมากเลยนะ เออ ผมมีของขวัญมาให้คุณด้วยนะ เดี๋ยวตอนเย็นๆผมให้คุณเอามาส่งให้นะ งั้น ผมขอตัวก่อนนะ ไว้เจอกัน
ค่ะ ตอนนี้ฉันมีความสุขมาก ว่าแต่ของขวัญอะไรนะ ที่เขาจะให้ฉัน และแล้วของขวัญของเขาก็มาถึง บางครั้งคุณก็แค่ต้องเพิ่มอะไรนิดหน่อยเพื่อทำให้คุณดูดีมากขึ้น
เยออน แทน <laughs> เนี่ยแม่ไม่ได้ใช้มาตั้งนานแล้วแหละ เพื่อลูกสุดที่รักของแม่เนี่ยแม่อุตส่าห์ไปเรียนเข้าคอร์สออนไลน์แต่งหน้าเลยนะลูกนะ คอยดูซิว่านางอันเนี่ยมันเห็นลูกแล้วมันจะว่ายังไงหลังจากที่แม่แต่งหน้าให้ลูกไปแล้ว
ค่ะ
<laughs> ลูกของแม่สวยอยู่แล้วแต่งนิดแต่งหน่อยก็ perfect แล้วล่ะลูก มาเลย เดี๋ยวก่อนคุณแม่เปิดก่อน ดูซิมีอะไรบ้าง เดี๋ยวนะครูสอนว่ายังไง อ๋อลองพื้นก่อน <laughs> ลืมลูกจำได้จำได้แม่จดเอาไว้เดี๋ยว ลองพื้นก่อนเลยนะ
มีที่แปะผม
แปะ
ตอนนี้ฉันไม่รู้แล้วว่าการนำเสนองานเป็นยังไงบ้าง แต่สิ่งเดียวที่ฉันรู้คือ เดียเขากำลังจ้องฉันอยู่ และไม่ละสายตาไปจากฉันเลย
ออน วันนี้คุณสุดยอดมากเลยนะ
คุณหมายถึงการ present ของฉันหรือว่าการแต่งตัวของฉันคะ
เออ ก็ทั้งสองอย่างนั่นแหละ ผมไม่คิดเลยนะว่า คุณจะน่ารักได้ขนาดนี้
คุณเดียครับ ทำไม ไม่บอกผมบ้างล่ะครับ ว่ามีผู้ช่วยที่สวยและเก่งขนาดนี้ครับ
ขอบคุณนะครับที่ชม
โอเคครับ งั้นเราไปเซ็นสัญญากันดีกว่าครับ
ได้เลยครับ งั้นเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยครับ
Oh my god <laughs> การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ เปลี่ยนจากยายเป็ดขี้เหร่ กลายไปเป็นหงส์ <laughs> ไม่ใช่สิ หรือว่าเป็นห่านดีนะ
ขอโทษนะคะ ฉันไม่มีเรื่องอะไรจะคุยกับคุณ ขอตัวนะคะ
แต่ฉันมีเรื่องจะคุยกับแก และแกก็ควรจะขอบคุณฉันด้วยซ้ำ
เรื่องอะไรเหรอคะ
แกไม่รู้จริงๆหรอ ก็เรื่องที่ฉันเลือกชุดกับรองเท้าให้ไง แล้วก็อีกเครื่องประดับที่แกใส่อยู่ตอนนี้ด้วย
อะไรนะคะ
เดี๋ยวนะ นี่อย่าบอกนะ ว่าที่พี่เดียเขาส่งชุดไปที่บ้านของแกเนี่ยแล้วแกคิดว่าพี่เดียเขาจะชอบแกอย่างนั้นเหรอ
แต่พี่เดียเขาบอกฉันว่า
อ๋อ ออน แกยังไม่เข้าใจอีกเหรอ มันเป็นแค่การแสดงค่ะ พี่เดียเขาก็แค่ หลอกให้แกแต่งตัว ให้มันดูดีขึ้นมาเพื่อที่จะได้เป็นนำเสนองานให้กับลูกค้า ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยแกก็จะเป็นลูกเป็ดขี้เหร่ แล้วก็จะไปพังงานของแฟนฉันยังไงล่ะ
ฉันไม่เชื่อคำพูดของคุณหรอก
เอ๊ะ อะไรนะ อ๋อ บางที คุณก็แค่ต้องเพิ่มอะไรนิดหน่อย เพื่อให้คุณดูดีขึ้น <laughs> เป็นไง เจ๋งไหม ความคิดของฉันเอง <laughs> อีโง่เอ้ย
คำพูดของเขาทำให้ฉันจุก และเจ็บลึกไปถึงข้างในหัวใจ ใจของฉันแทบสลาย และฉันก็กลัวที่จะต้องเป็นแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
ออน ต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะที่ทำให้การเซ็นสัญญาของเราผ่านไปด้วยดีอะ ออน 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 นี่มันเกิดอะไรขึ้นคุณเป็นอะไร
คุณมันเลว หลอกใช้ความรู้สึกของฉัน แกล้งบอกว่ารักฉัน ชอบฉัน แล้วก็พูดชมฉันต่างๆนานา ก็เพื่อที่จะหลอกให้ฉันกลับมานำเสนองานให้คุณ ก็แค่นั้นเอง
อะไรนะ
แฟนของคุณเขาบอกฉันหมดแล้ว
อันเข้ามาหาคุณที่นี่เหรอ ออน ผมกับอันเราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนะ เราสองคนเลิกกันแล้ว เดี๋ยวก่อนสิออน วันนั้น อันเขามาผมที่บ้าน เพื่อจะมาขอคืนดี แต่เขาก็เห็นของขวัญแล้วก็โน้ตที่ผมเขียนไว้ให้คุณ ผมเคยบอกกับอันเขาแล้วนะ ว่าผมไม่อยากเจอหน้าเขาอีก
ทำไมล่ะคะ
ออน คุณจำวันนั้นได้ไหม วันที่คุณเห็นผมกับอันอยู่ที่ออฟฟิศ แล้วคุณก็วิ่งออกไป มันทำให้ผมรู้ว่า ผมอยากอยู่กับใคร แล้วใคร ที่ดีกับผมที่สุด
แล้วยังไงต่อคะ
มันทำให้ผมรู้ว่า ผมอยู่ไม่ได้ถ้าผมไม่มีคุณ ออน ผมชอบคุณนะ และผมก็ชอบคุณมากๆด้วย
แต่ว่าฉันเป็นยายลูกเป็ดขี้เหร่ คุณจะมาชอบฉันได้ยังไง
ออน คุณรู้ไหม ดวงดาวบนท้องฟ้า ก็สวยไม่เท่าดวงตาของคุณเลยนะ
ไม่หรอกค่ะ คนอย่างฉันเนี่ย รู้ตัวเองดีว่า